ไปครับเบียร์ลิมลุกเบี้ยงไงนะครับ เบี้ยลิม ลอยทิมลงมา ไม่ทิมเว้ย อ่ะทิมไหม ไม่ทิม ไม่ยอมทิมเหรอ อ่ะเอามาล่อแล้วทิมลงมาเร็ว ไม่ทิม ไม่ทิมก็ไม่ทิม ไปครับ นั่นแน่ อ่ะอุดแม่งเลยดีกว่ามา ไม่ยอมทิมเหรอฮะไปครับ กินก็ไป มาครับ กินก็บ่อย อ้าวเอาแม่งหน่อยดีกว่ามา ขอสักนิดนึงนะครับ ลูกครับผม ที่เหลือ ไล่มาก่อนครับไล่มาก่อน ฝ่ายโคน ฝ่ายโคน ไปครับ เฮ้ยโหโหโหจะมาหม่ำเราหนีก่อนครับ ไปครับผม ไปครับ กินมาเร็ว ไม่กิน บอกให้กินมาเร็ว ไม่กิน อ่ะกินตัวนี้ก็ได้ ถอยสิครับโคน โอ้แม่งเอาเว้ยอ่ะกินครับ เอาเรือมากดเซพี่แรกเลยครับเปรี้ยวครับผม แลกกับเม็ดเนี่ยแหละ พวกพี่เยอะครับ กำไรเยอะ ไป ทำไร ทำไรเหรอ น่ากินเว้ยไอตัวนี้ เฮ้ยขอจอหน้าคุณหน่อยเถอะ ทำไร แย่เข้าไป ทำไรเนี่ยแย่เข้าไป กินเลยเว้ยเฮ้ยกินครับผม โอ้กินครับ เทหมากแล้วหรือเปล่าครับ โอ้สู้เฮ้ยใจสู้ใจสู้ใช้ได้ใช้ได้ ต่อเรือเลยครับ มาผูกไว้ ไปครับ ต่อเรือครับ กินเข้าไป ลุกเลยครับผม ไปครับ กินแล้ว กินครับ นั้นเข้าไป หนึ่งตา หงายครับ กินเข้าไป ทำอะไรวะอ๋อ มันอับนี่หว่าไปครับหนีครับผม หนีครับ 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 <laughs> ลุกเข้าไปครับ ลุกเข้าไปมัม มาตรงนี้มาตรงนี้ ไปครับ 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 ลุกเข้าไป ชึกขอบคุณครับ นี่คุณสมภพเว้ยเฮ้ยมาครับ บายโคน เรือสอดไส้ ดันครับ ดันครับ แน่ ไปครับผมโคน ไม่กินเหรอจ๊ะ ดันครับ กินเข้าไป นั้นครับผม กินด้วย นั่นโอ้คุณหนีไว้เฮ้ยคุณหนี ดันครับ มาขึ้น แน่แน่บิวให้เรากินไว้เฮ้ย กินครับ อ้าวคายมีรูโบหม่ำดีครับ หนึ่งตา อีกหนึ่งตา กินครับ ผิวครับผิว นั่นแน่หมามาไหมวะ ตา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 ตบโคนนิดนึง ถ้าเรากินเนี่ยเขาจะหม่ำเรือใช่ไหม ลุกแม่งหนึ่งทีดิ ติดเม็ดไว้ ปรับนะท่านผู้ชม อ่ะสักหนึ่งทีดีไหม อย่างละครับชักลงมาเอ้ยกินเลยดีกว่ามากินเลย กินไปเลย เอามากินนะครับ ไม่ไป ชักก่อนชักก่อนเธอลงมา นั่นแน่สองตัว ไปครับ นั่นแน่ ต้นนี้เดี๋ยวเจ๊อ่ะลงไปผูกครับ ไปครับ กลางปีกกลางขา ไม่ให้โคนลงมา เอาวะขุนมาเว้ย ม้วนหนีครับ ม้วนหนีครับ อ้าวโดนสิจ๊ะอย่างงี้ไปอุดตาเปาะไปอุดตามาเว้ย มาเขาโดดคุมเบี้ยไม่ได้นะครับติดโคนตัวเองเนี่ยแหละ มีอะไรให้กินไหมเอาเม็ดมาแยงไหม อ้าวว่ะ โดดลุกไปเฮ้ย ถ้าเรากินเนี่ยเขาจะหม่ำเรือนะครับ หนีครับ ทำไงล่ะครับ กินนะผม กินลูกเข้าไป ดันขึ้นไปหนึ่งตาคุมเรือไว้ก่อน อ้าวคนไหลอะครับ กินเข้าไป ลุกเข้าไปครับ หนึ่งตาสองตาเอาซะเลยแล้วกันนะครับลูกกับ พวกเราน้อยก็ต้องเล่นหมาหมู่นะครับลูกกากินเรือครับ คุ้มครับผม <laughs> กินมาครับ นี่อ่ะแล้วก็เราก็มา อุดครับผม ไม่เหลือลงมาครับ ดานขึ้นไปไม่ให้กินครับผมงก ดานขึ้นไปครับ เปรี้ยวเว้ย มันเปรี้ยวนี่หว่าไปครับกินเบียร์ หนีครับผมหนีไปตัวนี้เลย ไงแล้ว นั่นแน่ เอาละมาออกไม่ได้และขังแม่งเลยนะครับ ทำไรเหรอ เจ้าทำไรเหรอ เจ้าทำไรเหรอ เรือตายนะเว้ยเฮ้ย เอาว่าล่ะ <laughs>